มา ว้าว
Descending. 50 meters.
ไป กด LB
Oxygen levels look good. Scarecrow, start the clock.
ไปจ้า
This way.
โอเค
Crash site is 5 clicks out.
ขึ้นไปเลย ว้าว
Keep away from open water. We're not the only hunters out here.
ใจเย็น มีแต่ฝูงปลา เนี่ยมันเป็นเหมือนแหอะโอ้โห มีฉลามด้วย
Damn it, get the hell out! Logan!
ไอ้ ล่ะ เต็มเต็ม เมื่อกี้ดันไปยิงจะฆ่ามันไง ไปเถอะ ถ้าไม่ฆ่ามันมันก็ไม่งับเราตายแบบเมื่อกี้นะคะทุกคน ไปกันเลย เอ๊ะ ว้าว
They're using sonar. Easy. Just move slow and hug the ground. The foliage should help mask our signature. Hold up. Boat patrol.
โอเค เดี๋ยว ใจเย็น เอ๊ะ มันเหมือนเป็นเรือทุกคน
Looks like we got company.
เอ้า คีแกนหาย
Let them separate.
เนี่ยมันส่งคนลงมา
Okay. Let's move up and stay low.
โอเค เราต้องไปกันแล้ว มันส่งคนลงมาทุกคน
In position. And remember,
เราต้องคอยซุ่มยิงหรือยังไงประมาณเนี้ย
bullets aren't as effective underwater. It'll take 2 or 3 before they're out. It'll take 2 or 3 before they're out.
ไป
They're onto us.
เออ ยิงมันไป ด้านล่าง2ด้านบน3ไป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  โอเค มันจะหนีรอบหนึ่งยิงยิง
Nice work.
ยิง โอ้ย
Let's move through the wreck to keep covered.
เกือบแล้วไง
And watch your distance from the surface.
โอเค ไป เราตามคีแกน
We don't want to attract any more attention.
เข้าไปก่อนเลย โอเค ไปจ้า อันนี้เป็นซากเรืออับปางนะคะทุกคน
Slow down.
เรา ต้องดูก่อน
Stay down. Stay down.
เนี่ย มันมีเรือดำน้ำอ่ะ อยู่ลำนึงอ่ะ
Another sub. Not a good sign.
ไป โอเค
Hold.
โว้ว เหมือนมัน ยิงทุ่นอะไรมาบางอย่างอะ มันเป็นแบบว่า เหมือนมัน เอาของอะไรไม่รู้อะ ขึ้นไปอะทุกคนแล้วมันก็มีทหารคุ้มกันด้วยหนึ่ง นายนะ
Shit, they're everywhere.
เราต้องไปสืบดู
Scarecrow,
กัน
we're seeing a lot of activity down here. They're salvaging parts from the wreckage.
ไป
They might be after weapons and nuclear elements still on board.
โอเค
We'll call it in.
พูดถึงนิวเคลียร์
Good work.
เนี่ยอันเนี้ยที่ฟังบอกมันคืออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ
I count four.
เนี่ยมันมีทหาร คุ้มกันประมาณ 3 นายแล้วก็มีเรือดำน้ำแล้วก็มีเรืออยู่บนบก
Take them out on your go.
อุ้ยตอนนี้4แล้ว4 นายอ่ะ4 นายประกบเลยอ่ะ แสดงว่ามันต้องเป็นของสำคัญแน่ๆเลยอ่ะ ไปไป1แล้ว2 3โอ เคใส่กระสุนมันยังเหลือรอดอยู่1คนนะคะทุกคนไปไป โอเคเคลียร์แล้ว
Move up.
เราต้องมูฟแล้ว เขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงยิงใต้น้ำนะคะทุกคน
Scarecrow, this is 6-2. We're at Rally Point Bravo. Zero visual on the target.
เราต้อง รอบๆไปกับ คีแกน
The target is on the move. You boys need to double time it or you'll miss your shot.
ไป เอ๊ะ มันเป็นเหมือนเรือดำน้ำลาดตระเวนเลยอะ โอเค
Contact.
เนี่ย
Looks like they got what they came for.
มันมีทหารทั้งหมด2 นายเรือดำน้ำน่าจะมีทั้งหมด
Find a good position to flank them.
2 ลำ ทหารตอนนี้ที่ฟังมองเห็นมีประมาณ3 นายแล้วก็เฝ้าของอยู่1 เป็น 4เนี่ย
Weapons free.
มันเหมือนลำเลียงของขึ้นไปอ่ะทุกคนคือแบบมันเหมือนกู้ซากอ่ะ ไปไปกันทุกคนไป โอเค ตรงปีกเครื่องบินฝั่งขวา ไป ใส่ กระสุน
Looks like they know we're here.
โอ้ก็ถล่มกระสุนใส่เรากันนะคะทุกคนไป โอ เค ว้าว เฮ้ยระวัง
Target neutralized.
แทงมันไปเลย มันมาแทงเราประชิดตัวนะคะทุกคนเมื่อกี้ เราก็จับแทงมันเลยสิคะ รออะไรล่ะ ยิงยิง ไปยิงไปไปไป อยู่ตรงนี้อีกนายไป มันจะอยู่หลังของทุ่นด้านขวา1 นายนะคะทุกคนเนี่ยไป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  มันยังเหลือแน่เลยเหลืออีกนายนึงไป โอเค
Area clear.
เคลียร์แล้ว
On me.
โอเคเราไป กัน
Looks like there's an opening through the containers.
มันพยายามกู้ซากของขึ้นไป อ่ะทุกคน
Okay, check your regulator. We're going down through the cave.
มีทั้งซากเครื่องบินตู้คอนเทนเนอร์
All right, we're going further down.
ถัง
Keep an eye on your depth gauge.
ไป ลงไปก่อน โว้ เราดำลึกลงมากว่าเดิมนะคะทุกคน โอเค ไป
There she is. Scarecrow, we have a visual on the target.
ด้านบนเหมือนเรือดำน้ำกำลังผ่านไปหนึ่งลำอ่ะทุกคน
Moving intercept.
เนี่ย เรือ ดำน้ำ
We're picking up large sonar blasts in your area.
ใหญ่โพ ด
That amount of water pressure could have lethal effects.
เราต้อง รอบไปก่อนโอ้โห
Keep your bottles up and your heads down.
ผ่าน ทีน้ำสะเทือนอ่ะคือ
Copy?
Wilco.
เนี่ยเราต้องไปทางนี้
Ain't no way we can pop this.
โอเคกด
We're gonna have to cut through it.
F ไป เอกรีดเลยตันแหละ ตัดมันไป เปิดได้แล้ว
This way.
ไป เราเข้าไปด้านในกัน เนี่ยมันน่าว้าย เหมือนโดนอะไรบางอย่างอะเราต้องรีบไปแล้ว
Move! Get to cover!
กด LS ไป
Scarecrow, we're tracking the target, but we're unable to engage.
เมื่อกี้เรือดำน้ำขนาดใหญ่เลยอะ
Roger, 2-1. Recommend you pull back immediately.
ว้าว เหมือนแรงกด อากาศแบบ
Negative, negative, we'll find another way.
อะไรวะเนี่ย ขี่แกนหลบเราหลบก่อน โอ้ มันเหมือนการโจมตีทางน้ำหรือไงวะเนี่ย ไป หยุดก่อน
Get inside that lighthouse! Go!
ไปกัน โอเค ว้า ว
There it is! Sync up on me!
โอ้
Okay, Proteus missile is online.
โอเค
We've only got one shot. Take out that ship. I'll line it up, you got it in.
โอ เคส่งไป เลยจ้าบังคับเลย โอเค
Firing!
เราต้องทำลายเรือดำน้ำวันนี้นะคะทุกคนน่าจะเป็นจุดแดงๆเนี่ยแหละไป โอ เค
Nice, you got it!
เรียบร้อย จัดการไปแล้วจ้าเรือดำน้ำ โอเค
Hang on!
ว้าวเหมือนโดนดู ว้าว
Talk to me, Logan. You okay?
โอเค อยู่โอเคใช่ไหม RT โอเค เคกด เหมือนเราโดนทับอยู่นะคะทุกคนเราต้องรีบบอก โอ เค
Let's get the shit off you.
ขอบคุณมาก โอเค ขอบใจมากเลย
You okay?
อยู่โอเค
What the?
อะไรวะเนี่ยมูฟ ว้าว ซากมันตกลงมาใส่เราอีกอะไปแล้ว ซากเรือที่เราถล่มเมื่อกี้ทุกคน
Scarecrow, this is 6-2.
มันแตกละเอียดเลย
Target has been neutralized and clear for phase 2.
อะ มันกำลังจะจมลงน้ำอะ
Over.
เราต้องหนีแล้ว
Quite a stir.
ว้าว
Just make sure to get those birds here.
ไปเร็ว
6-2 out.
โอเคโว้ เนี่ยมันตกลงมา โอ้ เราต้องว่ายหนีตามคีแกนไปก่อนเลย โอ้โห ซากอะไรต่ออะไรอะเต็ม ท้องทะเลใต้ดินไปหมดเลยเนี่ย เอ๊ะ มันเหมือนมีเรืออยู่ประมาณ3 ลำอะ ทหารยิงยิง เอ๊ะ ยิงยิงยิงมันส่งทหารลงมาหลายนายอยู่อะ โอ้โห ปีกขวาอีก2เอ๊ะ ใส่กระสุน ไป หลังโขดหิน ไป ไป มันมีหลังโขดหินด้านขวาด้วย ไป อีก2นายไป ไป เฮ้ใส่กระสุน เฮ้ ไป อุ้ยด้านหน้าเราเป็นเรือดำน้ำอ่ะ ส่งทหารลงมา เนี่ย จะถล่มเราเอ้ยมีระวังปักแป้งเลย โอเค มันจะประชิดตัวแทงเราอีกแล้วนะคะทุกคนก็ปักแป้งเลยอยู่บนโขดหินใช่ไหมยิง ไป ยืนจังก้าอยู่บนนั้นนะคะทุกคน ซัดแม่งยี่ล่วงเลย ไป ยิง โอเค ยิงยิง มันปล่อยลงมา2นายอยู่ด้านบนอีกหนึ่ง ยิงยิงยิง โอเค เหมือนข้างบนจะแบบว่าเปิดเตือนภัยแล้วอะ เสียงไซเรนเลยอะหุยด้านหน้ามีประมาณ 3-4 นายอะใช่ปะวะไม่ใช่ เหมือนถังอะไรบางอย่างลงมาแล้วมันระเบิดในน้ำอะ ตุ้มๆอะ ไป
This way, move, move!
ไปเร็ว เราต้อง move แล้ว ว้าว โอ้ยสร้างอะไรต่ออะไรตกลงมาเต็มเลย เนี่ยแล้วมันก็มีถังแบบลงมาก็ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มอยู่เนี่ย ไปเร็ว
Slow down. We should be safe here.
โอเค
Just keep an eye out.
ไปเร็ว ไปกัน คีแกนคือคนที่บู๊ระห่ำมากเลยบอกเลยทุกคน ระห่ำพอๆเราเนี่ยแหละ
Area clear.
ไป เรายังปฏิบัติการใต้น้ำอยู่นะคะทุกคน ไป
Zero contact.
มองก่อน โอเคไป
Oh, shit. Easy. If you can see him, that's a good sign.
เอ๊ะ โอ้
Let's hope they're not hungry anymore.
ไป ฉลามไปแล้วเราไปได้
Hold up. That doesn't look good. We'll have to go one at a time.
ว้าว ฉลาม
I'll go first.
ฉลามมันชอบงับคน และมันก็ งับเราจริงจังด้วยนะถ้าเรายิงมันอะ
You stay here and cover me.
ไป
Stop. There's only room for one of us.
หยุดก่อน เราต้องค่อยๆไปนะคะทุกคนเพราะว่าตรงนี้
Stay at the entrance.
มันเป็น
Wait for me to get through.
ดงฉลาม ว้าว
Remember, move slow and keep your distance.
ไปเร็ว โอเค
Try to anticipate their movement. Let's go.
ไป โอเค ว้าว
Stay away from the windows.
ไป
Down the hatch, move.
ได้ยินดังปกเป็กปกเป็ก โอเค ไป เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Rally Point Echo, you're clear for phase 2.
ไป เราต้องทำคีย์ แกนไปก่อน
Roger that, 6-2. It's good to hear from you.
<laughs> I hear you.
เหมือนข้างหน้ามันมีบันได อะทุกคน
The birds are spinning up and ready to go. We're greenlit for phase 2.
ใช่ มันมีบันไดให้เราปีนอะ
Roger that. 6-2 out.